สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มา ขุดหา diamond กัน หรือว่ามาขุดหาเพชรกันนั่นเองเนาะ เซตนี้เขาก็จะมีเพชรมาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ขุดนะ วิธีเล่นของเขาก็คือแบบขุดเลยนะ มาลุ้นกันว่าเพชรที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะทุกคน ก็จะได้เพชรมาแบบนี้เนาะ เพชรก็ดูท่าทางว่าจะทำมาจากปูนนะ เป็นเพชร แล้วก็เป็นเหมือนตะปู แล้วก็เป็นเหมือนค้อนทุบเนาะ ประมาณนี้ เออ ตอนนี้มันเป็นปูนที่ดูท่าทางจะแข็งนะ เดี๋ยวฟังเสียง ก็แข็งเอาเรื่อง เบิกอุปกรณ์ช่วยนิดนึง ก็คือ จานรอง อันนี้คือจานกินข้าวเลยนะ แอบเอาของแม่มาอย่าบอกใครล่ะ ก็เราจะลองทุบเลเวลแรกๆกันก่อนนะ อ่า เป็นรอย เอ้ย มันทุบง่ายมากกว่าที่คิดมากๆเลยนะ อืม ถ้าลองใช้ด้านนี้ เข้าอยู่นิดนึง ลองเปลี่ยนด้านดูนะ เอ้ย มันก็เข้านะ นี่ เห็นไหม อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเนาะ ก็ดีเลยแหละ มันเจาะได้อะ แต่ว่าเขาไม่มีที่ปัดมาให้นะ น่าเสียดาย อีก็ประมาณนี้ เขาไม่มีที่ปัดมาให้หรอ ก็ใช้เป็นแปรงขนในบ้าน ไม่ออก แต่เนี้ยมันเป็นปูนนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่าใส่น้ำมันจะนิ่มไหม เดี๋ยวลองใส่น้ำดู เฮ้ยทุกคน ดูดีนะ เอาจริงๆ อาจจะนิ่มขึ้น อ่ะ อย่างน้อยก็ไม่มีฝุ่นมาให้กวนใจ มันก็จะแบบเป็นก้อนๆ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ลองตอกน้องดูเนาะ นี่ เฮ้ย น้องก็ออกมาแบบนี้เลย เออ มันเลิศนะ ก็ถ้าใครจะเล่นก็แนะนำให้ใส่น้ำไปสักหน่อย นี่ อือหือ แอบรู้สึกแข็งๆนะทุกคน เจอแล้วหรือเปล่า ตรงนี้แข็งมาก เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงเปล่า นี่ นี่ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ ตรงนี้ น้อง เจอแล้ว ใช่ไหมอ่ะ เราบอกแล้วว่าตรงนี้มันแบบ แข็งแข็ง ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวลองเอาพู่กันปัดปาดนิดนึง นี่ เจอแล้ว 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 เป็นสีม่วงด้วยนะ แบบ เฮ้ย สีดีมาก เดี๋ยวแอบราดน้ำไปนิดนึงเนาะ แอบราดน้ำนิดนึง ชุบชุบ เออ เราบอกแล้วว่าตรงนี้มันแบบรู้สึกแข็งแข็ง อืมก่อนนะ โอ้โห เม็ดแรกก็เม็ดเริ่มเลยนะทุกคน นี่ ได้ออกมาแล้ว ชิ้นหนึ่ง ว้าว เม็ดใหญ่มาก เดี๋ยวล้างน้ำให้ดูนะทุกคน ดูเม็ดใหญ่มาก สีม่วงด้วย น่ารักมากนะ แต่ว่าทุกคนเห็น เห็นตรงนี้ไหมนี่ มีอีกเม็ด เดี๋ยว เดี๋ยวดูเม็ดนี้นะ โอ้โห แล้วคืออยู่สลึกเลย หรือว่าจริงๆแล้วเราเริ่มขุดผิดฝั่งนะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเราขุดฝั่งหัวเพชรเนี่ย เราก็จะเจอเร็วนะ เฮ้ย สามเม็ดหรอ มีสามเม็ดหรอ มันคนละเม็ดกันนี่ทุกคน มีสามเม็ด อุ้ย จริงๆแล้วเขาแจกกล่องละสามเม็ดอยู่แล้วหรอ ตอนแรกเรานึกว่ามันจะมีแบบ สักสองเม็ดนี่ก็ถือว่าแบบ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ได้สีแดงแล้ว รูปหัวใจด้วย น่ารักมาก ดูสิ เหลือเม็ดอีกเม็ดนึง เฮ้ย เราไม่คิดว่าเราจะได้สามเม็ดเลยนะทุกคน กล่องหนึ่ง รู้สึกแบบค่อนข้างที่จะตกใจนะ ราคาน้องไม่แพงด้วย แต่ว่าซื้อมานานแล้วก็เลยจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่า ซื้อมาขุดๆเล่นก็สนุกดีนะ นี่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นเปล่า ตอนนี้มือคือแบบเปื้อนไปหมดแล้วนะ ตอนแรกไม่อยาก ไม่คิดว่ามือจะเปื้อนเยอะขนาดนี้นะทุกคน แต่ขุดไปขุดมาคือแบบมือเปื้อนมาก นี่ ได้แล้ว ได้มาทั้งหมดสามเม็ด เม็ดบะเอกเลยนะทุกคน แล้วดู ดูดีมาก นี่สวยงาม แล้วก็การใส่น้ำในของเล่นชิ้นนี้เนี่ยนะ ทำให้น้องเนี่ยไม่มีตำหนิด้วยนะ เห็นไหม น้องไม่มีตำหนิเลย อุ๊ย งานดีมาก เดี๋ยวแสงเข้าสักหน่อย นี่งานดีมาก สนุกมากเลยนะ โอเค เจอกันกับ คลิปหน้านะ เจอกันในคลิปหน้า ดูว่าจะทำอะไรเนาะ สนุกมากเลย บ๊ายบาย